Marketing Oops Podcast Presents Marketing Tech เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึง Consumer Insight เข้าถึงวิธีการทำตลาดที่สอดคล้องกับเทคโนโลยียุคใหม่ จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เพราะการตลาดเปลี่ยนไป เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ให้ทัน คุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญ
สวัสดีครับ นิวมาวิจักครับ
สวัสดีครับ แพนจรุงธนาภิบาลครับ
พบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ กับ Marketing Oops Podcast นะครับ MarTech Consumer Insight ครับ
ครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นตอนพิเศษนะครับ เป็น Special Episode ของ MarTech ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะพูดก็จะเป็นเรื่องที่อ่ะอาจจะมีหลายๆคนพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างแล้วนะครับซึ่งมันมาจากคำว่า
อือฮึ
New Normal นะ
New Normal อืม พอ New Normal เนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าใครๆก็พูดถึงคำว่า New Normal กันตลอดเวลาเลย เราก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย New Normal จริงๆเนี่ยมันเป็น New Normal จริงๆหรือเปล่า ก็เลยกลับเข้ามากับตอนที่เราเรียกว่าตั้งชื่อเป็นภาษาไทยกันว่า วิถีชีวิตไหนนะครับจะ New Normal หรือจะ Old Normal กันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อันนี้คือต้องต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนที่พูดถึง New Normal ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เราพูดถึงเรื่องอนาคตกันเยอะพอสมควร แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของ consumer insight เนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปถึงตั้งแต่ช่วงที่รัฐบาลเริ่มประกาศสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ
ครับจริงๆแล้วเราอาจจะย้อนกลับไปก่อนว่าโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมัน ส่งผลอะไรให้กับ คนไทยทั่วประเทศพอดีมันช่วงเวลาที่ตอนที่มันกำลังเริ่มมามันคือช่วงที่เรากำลังทำ research กันพอดีเลยเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยคนกรุงเทพเริ่มตื่นตัวกันแล้วนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือคนกรุงเทพเริ่มตื่นตัวกันแล้วแต่ว่าคนต่างจังหวัดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือตอนเดือนมีนาคมเนี่ยสิ่งที่เราเจอมาคือยังรู้สึกว่ามันไกลตัวอยู่
ใช่เหมือนกับว่า ต้องเรียกว่าจริงๆต่างจังหวัดเนี่ยตั้งแต่ช่วงช่วงที่มันมีฝุ่นใช่ไหม
อืม
ฝุ่นตอนนั้นน่ะคนต่างจังหวัดก็ยังไม่ค่อย active กับเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
พอกระเถิบมาเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ตอนช่วงแรกก็ยังไม่ไม่ active เหมือนกัน
อืม
จนกระทั่งมาถึงช่วงประมาณกลางมีนา
ช่วงที่เริ่มมีผีน้อยกลับเข้ามา
อ่าช่วงมีผีน้อยกลับเข้ามาแล้วก็ช่วงที่มีข่าวของคุณแมทธิว
อือฮึ
อ่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ทางประเทศเราเริ่มตื่นตัวเข้ามาแล้ว
ใช่ พอมันมีการตื่นตัวเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเริ่มเกิดเหตุการณ์พฤติกรรมใหม่ๆ ที่เราก็เริ่มสงสัยว่ามันจะใหม่ต่อไปจริงหรือเปล่านะครับจากการที่เริ่มมีการแพร่ระบาดของตัวโคโรนาไวรัสขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มีการตื่นตัวกันทั้งในภาคของประชาชนและก็ในภาครัฐนะครับซึ่งในภาครัฐเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีการล็อกดาวน์กันหรือการออกพรกฉุกเฉินขึ้นมานะครับซึ่งการออกพรกฉุกเฉินหรือว่าการล็อกดาวน์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตกับ คอน sumer หรือว่าประชาชนยังไงบ้างเดี๋ยวตรงนี้แพนจะเริ่มเล่าให้ฟังขึ้นมาแล้วกันว่าจริงๆแล้วเราเจออะไรบ้างครับ
คือ step แรกเนี่ยนะมันคนส่วนใหญ่ที่เจอเหมือนกันก็คืออ่ะมีเริ่มนโยบายของการ work from home ก็คือให้อยู่บ้านนะครับเพราะว่าต้องการจำกัดจำนวนของผู้คนที่จะออกไปอยู่ในที่สาธารณะทีนี้เนี่ยพอชีวิตที่อยู่นอกบ้านเนี่ย มันเริ่มน้อยลง มันก็หมายถึงว่าวิธีการกับชีวิตที่เขาจะซื้อของต่างๆ หรือว่าจะออกไปใช้จ่าย มันก็เริ่มลดลง รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย เพราะว่าพอเข้าสู่ stage ที่มันเป็นการประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างนี้เนี่ย สิ่งแรกที่ผู้บริโภคกังวลก็คือเรื่องของอ่าค่าใช้จ่ายเงินที่มีเก็บสำรองไว้ เพราะฉะนั้น purchasing power ของผู้บริโภคช่วงนี้เนี่ยก็จะลดต่ำลง เขาจะซื้อแต่ของที่จำเป็นจริงๆ เข้าบ้านอย่างพวกของอุปโภคบริโภค ก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยพวกสินค้าแฟชั่น หรือว่าสินค้าที่มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยจะเริ่มน้อยลงนะครับ แล้วก็พออีก stage หนึ่งที่อันนี้เห็นได้ชัดเลยจากเหตุการณ์นี้คือเรื่องของความปลอดภัย ความปลอดภัยที่ผู้บริโภคเนี่ยคำนึงถึงมากขึ้นในเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยต่างๆเนี่ยมันทำให้สินค้าประเภทเจลหรือแม้กระทั่งหน้ากากหรือว่า
อือฮึ cleansing
cleansing อ่ะบางทีรวมไปถึงกระทั่งถุงมือหรือสบู่หรือว่าแม้กระทั่งยาสระผมเองก็ตามเนี่ยมันทำให้ขายดีมากขึ้น
ง่ายๆเลยหน้ากากอนามัยหาไม่เจอเลยนะครับช่วงนั้น
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรียกได้ว่าอ่ะเจลทั้งเจลแอลกอฮอล์ทั้งหน้ากากอนามัยรวมถึงพวกสบู่เนี่ยแทบจะแบบหายไปจากตลาดอย่างนั้นช่วงหนึ่ง
ถ้าไม่หายจากตลาดก็ราคาดีดสูงขึ้นแบบสุดๆเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการกักตุนสินค้าอะไรขึ้นมานะ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการหายาก แล้วก็สิ่งที่เราเจอมาในโซเชียลต่างๆ เวลาคนเขาพูดถึงตรงเนี้ย ก็คือเขาทุกคนพูดหมดเลยว่ามันสินค้ามันหายากแล้วก็ราคาแพงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงเนี้ยสิ่งที่เราเกิดมาเนี่ยเราเจอแล้วว่ามันมีอยู่สามอย่างใช่ไหมแพนมีในเรื่องของการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป เพราะมันมีเรื่องของ social distancing เรื่องของความระมัดระวังในการใช้จ่าย ทำให้เกิดส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงร้านค้าที่จะต้องปิดไปด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความตื่นตัวทางด้านของความปลอดภัย เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเจอมาว่าสิ่งที่คนพูดถึงกันเนี่ยในเรื่องของคำว่า new normal เนี่ยมันคืออะไรบ้าง
เขาจริงๆคำว่า new normal ของที่มีคนพูดกันอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้มีนิยามชัดๆ เพราะว่าตอนนี้แต่ละสำนักเขาก็มีนิยามคำว่า new normal ของแต่ละภาคส่วนทั้งฝั่งของอ่าเศรษฐกิจทั้งฝั่งของ marketing หรือว่ากระทั่งฝั่งของวงการมีเดียหลายที่คือคำว่า new normal เนี่ยของแต่ละคนก็จะมองแต่ละมุมต่างกันไป มันคือการเรียกว่าคาดการณ์อนาคตในแต่ละภาคส่วนดีกว่า แต่สิ่งที่ทุกคนมองคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของออนไลน์ การใช้ชีวิต based on ออนไลน์แพลตฟอร์มมากขึ้น เพราะว่าจากการที่คนต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถออกไปไหนได้ การติดต่อสื่อสารเองก็ผ่านระบบออนไลน์ แม้กระทั่งการทำงานการซื้อของ หรือการหาความรู้หรือ entertain ทั้งหมดจะ based on ออนไลน์แพลตฟอร์มเกือบหมด
แต่ทั้งหมดเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่า new normal เนี่ยมันถูกบัญญัติขึ้นมาโดยการที่เรายังไม่รู้เลยจริงๆว่าในอนาคตมันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าเราลองมาดูกันก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันจะ new normal หรือจะ old normal ยังไงเพราะว่าหลังจากที่เราเริ่มมีการผ่อนปลนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับจนจะถึงเนี่ยตอนนี้น่าจะเข้าเดือนมิถุนายนขึ้นมาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก เริ่มมีการผ่อนปลนเนี่ยเราเจออะไรบ้างจริงๆแล้วอันอันแรกเลยที่เราเจอนะตั้งแต่มีประกาศผ่อนปลนขึ้นมาครั้งแรกเลย วันแรกวันที่สองเลยมีอะไร
วันแรกจำได้ที่เห็นข่าวแบบตกใจมากคือคนออกไปแย่งซื้อเบียร์กัน
อืม
โอ้วันนั้นแบบ คือเรากาดมาอย่างดีประมาณเกือบเดือนแต่พอแบบวันนั้นเปิดออกมาปุ๊บทุกคนแห่ไปซื้อเบียร์กันหมดเลย
ไม่ใช่เบียร์อย่างเดียวนะเราเจอว่าคนเนี่ยแห่กันไปที่ห้างสรรพสินค้า
ใช่
ช้อปปิ้งมอลล์บางที่ถึงขั้นต้องปิด ขึ้นประกาศปิดว่าไม่รับคนเข้าเข้าแล้วเพราะว่าไม่สามารถควบคุมได้ขึ้นมาหรือว่าในชีวิตอีกบางอันที่เราเจอมาหลังจากประกาศเริ่มผ่อนปลนขึ้นมาเนี่ยเราก็เริ่มเจอว่าเฮ้ยทำไมคนเริ่มบ่นว่ารถไฟฟ้าคนแน่น
มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่คนทยอยออกมาใช้รถไฟฟ้ากันเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงที่เราจริงๆยังไม่เรียกว่าผ่อนปรนเกือบทั้งหมดเนี่ย เหมือนกับตอนนั้นเขาเขามีช่วงเว้นแค่สองวันสองวันแรกแต่ว่าหลังจากสองวันแรกที่ผ่อนปรน แล้วกลับมาอยู่พรกฉุกเฉินอีกฉบับหนึ่งคนก็ยังออกไปที่รถไฟฟ้ากันอยู่คือ เราเรียกว่าช่วงหลังจากเดือนพฤษภาคมมาเนี่ย ภาพที่เราเห็นคือคนทยอยออกมาอยู่นอกบ้านกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อือฮึอือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเราก็เลยเริ่มกลับมาที่คำถามของเราละ แล้วจริงๆแล้วคำที่ทุกคนพูดกันว่ามันจะเป็น new normal new normal ทุกอย่างจะเป็นอยู่ออนไลน์หรือว่าคนจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเจอมาคือเอ๊ะมันกลับไปเป็นอย่างเก่าหรือเปล่า อย่างที่เราเจอมาอีกอันนึง ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟที่ตอนนี้คนเริ่มออกไปเช็คอินกันแล้วโดยเฉพาะถ้าเราเห็นสังเกตจริงช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาเนี่ยที่ที่คนเริ่มเช็คอินแล้วเริ่มโพสต์รูปกันแล้วเพราะว่าบางคนก็จะมีแมสบ้างไม่มีแมสบ้างแต่ว่าก็ คือมันจะมี stage ของมันก็คือช่วงแรกๆเนี่ยคนยังกึ่งๆ กลัวครึ่งหนึ่งยังกลัวอยู่ครึ่งหนึ่งก็ยังแบบ ออกไปแต่ว่าพอช่วงครึ่งหลังของพฤษภาคมเนี่ยคนเริ่มออกไปจนเกือบจะกลายเป็นเรื่องปกติ
อันนี้เรายังไม่รวมภาพของคนต่างจังหวัดเลยนะว่าคนต่างจังหวัดจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วจากภาพตรงนี้ที่เราเริ่มเห็นเนี่ยเราสามารถพูดได้ไหมพี่แพนว่าจริงๆแล้วคนไทยมันพวกลืมง่าย
ผมบอกว่า ลืมง่ายหรือว่าปรับตัวง่ายจริงๆมันใกล้เคียงกันนะพี่คือลืมง่ายเนี่ยเราอาจจะ เราอาจจะมีความลืมง่ายจริงๆตรงในมุมที่บอกว่าเวลาที่เราปรับตัวกับอะไรได้แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยจำเหตุการณ์ที่มันซีเรียสในอดีตซึ่งอันนี้อันนี้อาจจะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ ที่เราควรต้องระวังในกับพฤติกรรมคนไทยตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรา อยากจะพูดว่าคนไทยลืมง่ายได้หรือเปล่า หรือคนไทยไม่ระวังตัวได้หรือเปล่า มันกึ่งๆจริงๆแพน แล้วก็จริงๆแล้วเราอยากให้แบบลองคิดดูกันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไทยถึงลืมง่าย หรือคนไทยถึงไม่ค่อยระวังตัวกับตรงนี้
ถ้าเรามองในมุมของการวิเคราะห์จริงๆนะพี่นิวผมว่ามัน มันไม่ใช่ว่าเราลืมง่ายแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดข้อบังคับที่ทำให้เราต้องพยายามปรับตัวเข้าไปหาสถานการณ์ที่เหมือนก่อนหน้านี้เหมือนสถานการณ์ที่มันเป็น old normal ของเรา อย่างแรกเลยที่ชัดๆซึ่งอย่างพวกเราเองก็คงรู้สึกกันได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการทำงาน สภาวะการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีผลบีบให้คนต้องตั้งใจทำงานมากขึ้น
อืม อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจทำงานเศรษฐกิจอย่างนี้อยู่ ดีไม่ดีอาจจะรวยฟ้าผ่าหรืออาจจะไม่รวยเลยก็ได้อาจจะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีงานทำเลยก็ได้นะครับ
ใช่เพราะว่าอ่ะมันมีสองสาเหตุเนาะพี่หนึ่งก็คืออ่ะภายในกับภายนอกภายในก็คือ เราจำเป็นต้องจัดการเรื่องการเงินให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการที่มีเขาเรียกว่ามีอาชีพที่มีแน่นอนที่เรายังสามารถรักษาเสถียรภาพตรงนี้ไว้ได้เนี่ยมันทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่จะเอาไปใช้เลี้ยงชีพได้ ปัจจัยภายนอกก็คือความกดดันทางภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้คนรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยทำยังไงก็ได้ต้องหาความมั่นคงไว้ก่อน จะไปเสี่ยงกับ อนาคตเนี่ยยากมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่คิดว่าเอ้ยงานมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่ายเดี๋ยวนี้คืองานมันมัน เราต้องมองว่างานมันเริ่มหายากขึ้นแล้วจริงๆ
อือฮึณสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่เราไม่สามารถที่จะสามารถที่จะ หลุดโลกได้เหมือนเมื่อก่อนนี้ด้วยก็ได้เพราะว่ามันโดนพรกขึ้นมาใช่ไหมอย่างเช่นจะไป กินเหล้าจะไปทานข้าวหรือจะไปอะไรมันก็ไปไม่ได้อะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีมีความแบบเครียดขึ้นมาด้วยหรือว่าคน ชอบออกกำลังกายอย่างแพนเนี่ยเราพูดทุกครั้งผมเวลามีพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายผมจะเหน็บแพนทุกครั้ง
คือมันมันไม่เหมือนเดิมจริงๆอย่างเช่นสวนลุมที่มันเปิดแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดให้แบบเราใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคนเข้าไปวิ่งยังไงก็ต้องใส่หน้ากากอยู่ดี
แต่คนใส่หน้ากากจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเท่าที่ผมเห็นจากโซเชียลก็ตามพอดีผมไม่ได้ไปวิ่งสวนลุมกับเขานะ ผมเห็นว่าพวกที่เพื่อนๆที่วิ่งกันเนี่ยก็ไม่เห็นใส่หน้ากากกันเลย
คือเขาบังคับว่ามีการใส่หน้ากากแต่ว่าพอเข้าไปแล้วก็อาจจะมีการถอดออกทีเนี้ยตรงนี้มันก็เลยทำให้เป็นเขาเรียกว่าข้อจำกัดดีกว่าข้อจำกัดของคนที่อยากจะออกกำลังกายเหมือนเดิมหนึ่งคืออ่ะมีข้อบังคับมากขึ้นก็รู้สึกว่ามันออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่สองคือรู้สึกว่า ไปแล้วเนี่ยถ้าคนที่เขาไม่ใส่หน้ากากเหมือนเราล่ะ แล้วเขาเขามีความเสี่ยงเราก็จะมีความเสี่ยงด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงให้เอาแบบเชื้อโรคกลับมา ติดคนที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของนโยบายด้วยเรื่องของความกลัวด้วยว่า ถ้าจะออกไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนจริงๆมันก็มันก็เลยกลายเป็นความเครียดที่แบบเอออยู่บ้านก่อนแล้วก็ได้
อีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เราเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจะ new normal หรือจะ old normal กันแน่เนี่ยก็คือเรื่องของการเรียนการศึกษาเนาะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวปรับตัวยังไงก็คือมีเริ่มมีการเรียนออนไลน์กันขึ้นมาอย่างที่ เอ แบค หรือว่าที่ผมเห็นจากเพื่อนๆสอนที่ธรรมศาสตร์ ก็จะเริ่มมีการสอนทางผ่านระบบออนไลน์อย่างเช่น Zoom หรือว่าตัว Google Meet ขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราก็จะเจอว่าจริงๆแล้วทุกๆคนอาจจะไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะเข้าไปหรือว่าใช้ระบบอะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งความพร้อมทางด้านของส่วนบุคคลก็คือ ตัวผู้รับหรือตัวนักเรียนเองนักศึกษาเองอาจจะยังไม่มีในส่วนของตัวพวก อุปกรณ์ที่จะสามารถที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของภาพของระบบล่ะเป็นยังไงบ้าง คุณครู
มันยังมีเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าหลักสูตรเรื่องของคนสอนด้วยส่วนหนึ่งที่อ่าแม้เราจะปรับรูปแบบไปหารูปแบบใหม่แต่ว่าคนสอนกับข้อมูลเนี่ย
ยังเป็นแบบเก่าอยู่
ยังเป็นแบบเก่าที่ จริงๆคือเรียกว่าสอนออนไลน์ได้แต่ว่าการที่มันจะเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มได้จริงๆเนี่ยมันคือการที่มันมี interaction กันระหว่างสองฝ่ายได้ เหมือนกับอยู่ในห้องเรียนจริงๆซึ่งอันเนี้ยอาจจะอันนี้คือเลเวลที่มันเป็น new normal จริงๆแต่ในเลเวลที่ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้มันคือ
เรียนจากวิดีโอ
เหมือนเรียนจากวิดีโอมันก็จะคล้ายๆกับตอนย้อนกลับไปสักยี่สิบปีที่แล้วที่เหมือนเราไปเรียนพิเศษที่เขาเปิดผ่านวิดีโอให้เราดูในห้องใหญ่ๆห้องหนึ่ง
นะทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ากลับมาที่คำถามของเราแล้วมันจะ new normal หรือจะ old normal ล่ะก็จากตรงนี้ครับถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วมันจะ new normal หรือจะ old normal เนี่ยเราต้องกลับมาดูก่อนว่ามัน พอช่วงที่มันเกิด new normal ขึ้นมาใหม่ๆแล้วเนี่ยมันมีความตื่นเต้นกันเกิดขึ้นเนาะมันคำใหม่ขึ้นมาคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้อง new normal normal กันแน่ๆเลยพอ new normal กันแล้วเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างแพน
ช่วงแรกคนเนี่ยที่ไม่ได้ออกไปไหนเขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาได้พักผ่อนอยู่บ้าน คือมันเป็นช่วงที่เหมือน ตอนนั้นคนกำลังพยายามจะ merge การทำงานกับการอยู่บ้านเข้าด้วยกัน พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยความรู้สึกของการผ่อนคลายมันค่อยๆเปลี่ยนไปละ เราจะสังเกตว่าคนที่ work from home จริงๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยชั่วโมงทำงานมันมากกว่าปกติ พอเข้าสู่ระบบออนไลน์ปุ๊บเนี่ย การทำงานเนี่ยมันคือแทบจะเป็นเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะเพราะว่าบางทีเราอย่างเวลาเราทำงานปกติอะคือสมมติจบจากออฟฟิศไปเราก็อาจจะจบอ่ะมีแยกย้ายหาเวลา พักผ่อนได้ทำงานตามเวลาได้แต่พอกลายเป็น work from home เนี่ย อันเนี้ยมันจะทำให้ชั่วโมงทำงานเนี่ยมากขึ้นแล้วก็
เหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอีก
เหนื่อยขึ้นกว่าเดิมมัน เลยกลายเป็นความกดดันพอกลายเป็นความกดดันตอนนี้คนเริ่มอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือทำงานตาม working hour
จริงๆ แล้วก่อนที่จะเข้าไปทำงานตาม working hour นะ เราเจอว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่พูดว่าการทำงานอยู่กับบ้านการ work from home เนี่ยมันเหนื่อยกว่าการที่ทำงานในออฟฟิศปกติอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่มันมีการเปิดผ่อนปลนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย ไอ้พวกที่เก็บกดเหล่านี้แหละครับ มันก็เลยกลายมาเป็นตัวแรงขับดันที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกอยากที่จะไประเบิดออกไปใช้ชีวิตในแบบปกติให้ได้ทำอะไร ซื้อของ
ซื้อของ
กิน เที่ยวออกไปเจอคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดเส้นบางๆขึ้นมาแล้วแหละว่าจริงๆแล้วมันจะ new normal หรือจะ old normal หรือจะ whatever normal กันแน่นะครับ มันก็เลยกลับมาที่วิถีชีวิตไหนล่ะ จริงๆแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไร เพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยพอมันเปิดเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น question mark หรือเกิดคำถามตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเกิดมาเป็นคำถามว่าแล้วนักการตลาดจะต้องทำยังไงบ้าง ในการที่ มันยังอยู่ใน gray area อยู่ตรงนี้ ก็คือมันเป็นช่วงสีเทาๆอะว่าตกลงแล้วคนมันจะขยับไป new normal หรือคนมันจะอยู่ที่ old normal กันแน่
ครับ ก็เราอาจจะต้องเริ่มจากสิ่งที่มันชัดก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไปในสิ่งที่มันเกรย์มากๆเนี่ย ตอนนี้เราอาจจะ ยังทำอะไรไม่ถูก สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดมากๆ คืออย่างที่พูดไปแล้วตอนต้น คนไม่ค่อยยอมใช้จ่าย
เราเรียกว่า confidence level ความมั่นใจ ความมั่นใจของคนเนี่ยมันมันน้อยลง มันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเซฟเงินไว้ดีกว่า เกิดถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมีเงินใช้แน่ๆ เพราะฉะนั้นคนใช้จ่ายน้อยลง ทุกๆบาทที่จะ spend ออกไปที่จะใช้ออกไปเนี่ยคนมีการคิดกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักการตลาดจะต้องทำเลยจริงๆ ก็คือ เมื่อช่วงที่ใกล้ๆเงินเดือนออก อันนี้พูดง่ายๆเลย ช่วงที่ใกล้ๆเงินเดือนออกเนี่ย เราจะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้ make sure ได้ว่าไอ้เงินก้อนนั้นเนี่ยจะต้องมาอยู่ในกระเป๋าของเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ลิงก์กลับไปในเรื่องของพวกการใช้ดิจิทัลหรือการใช้ strategy ต่างๆ ที่จะสามารถที่จะทำให้คนเห็นหรือกดการสร้าง demand ต่างๆ ของผู้บริโภคขึ้นมาได้นะครับอ่ะ
ซึ่งโอกาสโอกาสเราเนี่ยในช่วงนี้คนมาอยู่ในออนไลน์มากขึ้น ได้รับคอนเทนต์จากออนไลน์มากขึ้น ซึ่งนักการตลาดเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้เนี่ยทำในเรื่องของการ targeting หรือทำออนไลน์โปรโมชั่น
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งแบบเลือกใช้ของอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลต่อผู้บริโภคใน category ต่างๆได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ที่ดีที่ถ้าถ้าเราจะไปทางออนไลน์ หรือถ้าจะพูดในแง่ของการไปที่ in-store หรือไปที่ตัวร้านเองเนี่ยในเมื่อตอนนี้คนเริ่มออกไปกันได้มากขึ้นแล้ว แต่ว่าในมุมมองของคนตอนนี้คือเขาออกไปเพื่อผ่อนคลาย ออกไปซื้อของอุปโภคบริโภคยังไม่ได้ซื้อของที่มัน เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ตรงนี้แบรนด์กับนักการตลาดเองก็ต้องมองว่าเราจะมีอะไรที่จะจูงใจ
ที่ encourage เขาได้เนาะ
ใช่จะจูงใจให้เขาแบบเข้าไปเดินในช็อปของเรา จะซื้อของของเรา หรืออะไรก็ตามที่พยายามดึงเงินออกมาจากกระเป๋าเขาให้ได้ตอนนี้
ถ้าเกิดเป็นในส่วนของธุรกิจที่เป็นพวกกึ่งๆของร้านอาหารล่ะครับ food service ต่างๆ
Food Service ตอนนี้เออเราต้องเรียกว่ามันมันเหลือพื้นที่ในร้านแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากของเดิมที่มี
อ๋อที่ให้นั่งโต๊ะคนเดียวเมื่อวานนี้เราเพิ่งเจอมา
ใช่ ใช่ คือเมื่อวานเพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยคือเป็นร้านที่สมมติอ่ะปกติเรานั่งได้ประมาณสักสี่สิบคน เมื่อวานเข้าไปนั่งจริงๆก็ได้ประมาณแค่แปดคน ทีเนี้ยมันมันมีปัญหาตรงที่ว่าอ่ะพวก คิว เอส อาร์ หรือร้านอาหารต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถจะหายอดเซลล์จากร้านได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมองใน opportunity ในเรื่องของ delivery นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แค่ของตัวเองด้วยอาจจะต้องมองถึงเรื่องของ partner ที่เป็น third party ที่จะสามารถช่วยขยาย area ที่จะเข้าถึงผู้บริโภคได้
ตรงนี้ถ้าเกิดเป็น คิว เอส อาร์ จริงๆ หรือว่า Quick Service Restaurant หรือ Fast Food เนี่ยจริงๆ แล้วเขาน่าจะมีเรื่องของ Delivery อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของกลุ่มที่เป็นร้านอาหารจริงๆเนี่ยตรงนี้แหละที่เราจะโฟกัสลงไปนะครับว่าเราจะต้องพึ่งในเรื่องของการ Delivery หรือในส่วนของ Third Party ที่ทำตรงนี้ขึ้นมานะครับอันต่อมาที่คิดว่าผมว่าน่าจะส่งผลกระทบได้มากที่สุดเลย คือในเรื่องของ Travel Service
คือเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมพี่
อืม
คือปีนี้ต้องพูดจริงๆนะว่าคนคนที่มีโอกาสจะไปต่างประเทศเนี่ยมันน้อยลงเยอะจริงๆอ่ะหนึ่งเรื่องความปลอดภัยสองเรื่องนโยบายของแต่ละประเทศ
ทำไมล่ะ สารประเทศ
ใช่เพราะว่าเราเรายังไม่เห็นความชัดเจนในการที่เราจะสามารถเดินทางไปทำงานหรือท่องเที่ยวได้เลย
จริงๆ แล้วธุรกิจ Travel and Services ต่างๆ เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มองที่คนไทยอย่างเดียวนะ เราต้องมองด้วยว่าจริงๆ แล้วมันส่งผลกระทบว่าคนต่างชาติจะเข้ามาเมืองไทยได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามากันหรอก เราก็ต้องแล้วจะถึงจะเข้ามาได้ เราก็ต้องดูด้วยว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะเปิดให้เข้ามาได้ขนาดไหน แล้วถ้าเกิดมันไม่เข้าขึ้นมาล่ะจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้แหละน่าจะเป็น new normal ว่าคนไทยอาจจะเริ่มเปลี่ยนวิธีการท่องเที่ยวของตัวเองให้มันกลายเป็นในเรื่องของ domestic travel กันมากขึ้น
ใช่ก็คือการท่องเที่ยวในประเทศมันจะสูงขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของ domestic อย่างเดียวมันคืออาจจะเป็นในเรื่องของเรียกว่า area ที่มันใกล้ขึ้นเพราะว่าการเดินทางผ่านทาง
อือหือ เครื่องบิน
เครื่องบินอาจจะน้อยลง เปลี่ยนเป็นรถยนต์มากขึ้น
ทำไมเครื่องบินถึงน้อยลง
อันหนึ่งอย่างที่เราเห็นกันว่าการบินต่อหนึ่ง flight เนี่ยเขาถูกลดจำนวน seat ลงใช่ไหมพี่
อ๋อให้นั่งนั่งที่เป็นที่
ใช่พอพอ seat มันลดลงเนี่ยมันก็จะอาจจะมีผลในเรื่องของ costing ที่มันสูงขึ้นต่อหนึ่งรอบที่ไป
อ๋อเมื่อวานนี้เราเพิ่งเจอเมื่อวานนี้เราเพิ่งเจอผม search หาข้อมูลตรงนี้นะครับจะมาพูดว่าถ้าเกิดเทียบราคาของการบินไปที่เชียงใหม่หรือว่าจะบินไปที่หาดใหญ่ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยจาก low cost เนี่ยมันปรับเป็นยังไงบ้างสิ่งที่เราเจอมาคือโอ้โห
มันก็มีมันก็มีขึ้นมาบ้าง
ขึ้นมาบ้างจนเกือบใกล้ๆจะเท่ากับ full service
Full service
ซึ่งในอนาคตจริงๆ ตอนนี้ full service เราเรียกว่าไม่มีแล้วดีกว่า เพราะว่าเขาก็ไม่ให้เสิร์ฟอาหารเขาไม่ให้เสิร์ฟของกิน ไม่ให้ขายของ
ใช่เพราะว่าจากจากล่าสุดถ้าถ้าดูจากข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่า อ่าพวกแอร์หรือว่าพนักงานต้อนรับบนสายการบินเนี่ยเวลาที่จะต้อง ให้ บริการกับแขกจริงๆต้องใส่ชุดเต็มมากเหมือนชุดที่ออกมาจากห้องฆ่าเชื้อ
อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำถามแล้วว่าถ้าเราจะต้องเดินทางโดยเครื่องบินที่จ่ายราคาที่แพงมากนะครับ โดยที่ไม่ได้รับบริการอะไรเลยเนี่ย จริงๆแล้วคนจะยังยอมเดินทางกันอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ที่เราจะต้องจับตามองดูกันต่อไปเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเรามองว่าน่าจะลดลงแล้วก็ความอะไรล่ะ popularity ของการที่ขับรถท่องเที่ยวเองเนี่ยน่าจะมีมากขึ้น เพราะว่าการขับรถอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับเพื่อนสองคนสามคนเนี่ย น่าจะมีความรู้สึกถึงความปลอดภัยมากกว่า เพราะว่าเราสามารถ control ในเรื่องของ environment ได้นะครับ
แต่ถ้ามองมองในเรื่องของเรื่องการท่องเที่ยวพี่ ผมรู้สึกว่ามันเรามองได้สองมุมนะหนึ่งคือเรื่องการเดินทางใช่ไหมอ่ะอย่างอย่างที่เราพูดเมื่อกี้สอง
อือฮึ
สถานที่ปลายทางล่ะ
ที่พัก
ที่พักตอนนี้เห็นหลายๆที่เริ่มออกมากันแล้วเป็น presale
อือฮึ
โอ้โหแบบ
ซื้อภายในเดือนพฤษภาคม
แถมนู่นแถมนี่
มีว่าไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อที่พักด้วยนะที่ที่เราเจอกันคุยกันวันก่อน
ซื้อบุฟเฟ่แถมห้องพัก
ซื้อบุฟเฟ่อาหารเย็นซื้อบุฟเฟ่อาหารเย็นแถมห้องพักหนึ่งคืนริมทะเล
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจริงๆมันเป็นโอกาสนะของของทางพวกธุรกิจท่องเที่ยวเองก็ตามเพราะว่า อ่ะอย่างที่บอกคนเราเนี่ยกำลังหา โอกาสที่จะกลับไป old normal อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารอจังหวะอยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยความปลอดภัยมันจะถึงระดับที่เขาเชื่อมั่นได้แล้วรัฐบาลปลดล็อกให้แล้วเขาก็จะพร้อมกลับไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นพวกธุรกิจที่เป็นที่พักเนี่ยทำการ
อืม
presale ไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยเหมือนกับ การันตีว่าอนาคตผู้บริโภคเนี่ยจะได้ไปใช้ชีวิตสนุกสนุกละมันก็เป็นโอกาสที่ผู้บริโภคสนใจ พอสมควรเพราะขนาดเราเราคิดว่าเรายังไม่เดินทางไปไหนเราเห็นแล้วเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเอออันนี้ก็ดีเนาะ
ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็คำถามที่เราตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาเช็คดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพร้อมจะก้าวสู่ new normal กันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเรายังอยู่ old normal แต่จริงๆแล้วจากที่เราดูขึ้นมานะมันยังอยู่กึ่งๆระหว่างเนาะมันเป็น gray area มากๆเลยนะครับว่าเหมือนคนพร้อมที่จะกระโดดไป new normal แต่สุดท้ายแล้วก็ยังหวนหา old normal อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยให้ recommendations ไปว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นักการตลาดที่ต้องทำเนี่ยคือเราต้องวางแผนดีๆเลยนะครับวางแผนเพื่อที่จะ secure ได้ว่า เมื่อเงิน consumer มีเงินเนี่ยเราจะสามารถที่จะคว้าเงินในกระเป๋าของ consumer มาได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ตัว business ของเราหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยเดินต่อไปได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น จะ new normal หรือจะ old normal เราก็ยังต้อง keep our eyes on ต่อไปเนาะเพราะว่าทั้งหมดนี้พอมันมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
การเปลี่ยนแปลง เอ่อการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็คนสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมได้เรื่อยๆนะครับ เราก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราเหมือนกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับพวกเราว่าเราจะจับตามองยังไง แล้วก็ forecast พฤติกรรมต่อไปได้ยังไงนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่าสิ่งไหนที่คิดว่าน่าสนใจจะมาแชร์ให้กับท่านผู้ฟังอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาแชร์ต่อมาเรื่อยๆเป็นตัว Special Episode ต่อมานะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ episode Special ของเราในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ